สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้จะเป็นการสวดบูชาขอลาภพระสีวลีประจำวันอาทิตย์ การสวดบูชานั้นจะเริ่มสวด บทบูชาพระสีวลี และบทหัวใจพระสีวลีนำก่อน แล้วจึงสวดบทขอลาภประจำวันอาทิตย์ หก จบ การสวดนั้นถ้าสวดครบทั้งเจ็ดวันก็จะให้ผลดีมาก บทขอลาภประจำวันในแต่ละวันนั้นจะไม่เหมือนกัน การที่เราจะเริ่มสวดเราก็จะหันหน้าเข้าหาพุทธรูปและองค์พระสีวลี แล้วก้มกราบสามครั้ง ตั้งจิตอธิษฐาน ขอโชคลาภหรือการงาน การค้าขาย หรือความร่มเย็นเป็นสุข ถ้าต้องการติดต่องานใดเป็นพิเศษ ก็อธิษฐานขอองค์ท่าน หลังจากนั้นก็เริ่มสวดพระคาถาเลยค่ะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิมินาสการเรนะ พุทธังอภิปูชยามิ อิมินาสการเรนะ ธัมมังอภิปูชยามิ อิมินาสการเรนะ สังฆังอภิปูชยามิ อิมินาสการเรนะ สีวลีเถรังอภิปูชยามิ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ กราบ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ กราบ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ กราบ สีวลีจะมหาเถโร เทวตานระปูชิโต โสระโห ปัจจยาทิมหิ อหังวันทามิตังสทา สีวลีจะมหาเถโร ยักขาเทวาภิปูชิโต โสระโห ปัจจยาทิมหิ อหังวันทามิตังสทา สีวลีเถระคุณัง เอตังโสถิลาภังภวันตุเม นะชาลีติประสิทธิลาภา ปสันนจิตตา สทาโหนติ ปิยังมะมะ สัพเพชนา พหูชนา สัพเพทิสา สมาคตา กาลโภชนา วิกาลโภชนา อาคัจฉันติ ปิยังมะมะ ธัมมจักกัง ปะทังสุตวา พุชชิตวา อัตตังปะทัง สันติอรหาโลเก โลกานัง หิตะกรณาพันเต ขวัมปตินามะ ตีสุโลเก สุปากะโต พรหมปุตโต มหาเถโร อะระโห เชษฐโก มุนินัตถิเถโร สโมอินทคันทัพพา อสุราเทวาสโก พรหมาภิปูชิโต นะโมพุทธัสสะ ขวัมปติสสะ นะโมธัมมัสสะ ขวัมปติสสะ นะโมสังฆัสสะ ขวัมปติสสะ สุขาสุขะวรัง ธัมมัง ธัมมจักกัง ปะวรัง วรัง ชิมพลี จะมหานามัง สัพพลาภัง ภวิสสติ เถรสานุภาเวนะ สทาโหนติ ปิยังมะมะ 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 กราบพระพร้อมกันนะคะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ กราบ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ กราบ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ กราบ ถ้าหากจะไปติดต่อการงาน การค้าการขาย อันใดเป็นพิเศษ แล้วก็ ภาวนาบทหัวใจพระสีวลีไว้ในใจ นะชาลีติปสิทธิลาภา ทุกอย่างจะราบรื่นค่ะ ขออนุโมทนาบุญกับทุกๆท่านที่ร่วมสวดพระคาถา ขอให้เจริญในธรรม และขอให้ประสบความสำเร็จตามที่ตั้งจิตอธิษฐานทุกประการ สาธุค่ะ สวัสดีค่ะ